อ่ะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมกับที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับที่ ไอ ดี สอง นะครับ นี่เลยก็รับรางวัลนะฮะ จากอีเวนต์ stage วิ่งเนาะโอเค จากกิวรวมก็ประมาณนี้ อันดับนะครับ <laughs> ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้วิ่งมากเท่าไหร่นะครับ ตัวของ ไอ ดี สอง นะ อืม อ่ะในคลิปนี้ผมจะอ่ามาเปิดต่อจากคลิปที่เอ่อ ไอ ดี หลักเนาะก็คือเป็น ตัวของจับคู่ตัวโหด เอ่อก็คือเอริสแล้วก็อ่าตัวของลูดี้นะครับ หรือรูเดียสนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าเอ้ยมึงเปิดได้แล้วไม่ใช่หรอ มึงจะมาเปิดเคี้ยอะไรอีก <laughs> ผมก็ อยากจะ มาเปิดหาลูดี้นะครับอ่าก็จะแบบมาแบบแบ่งเปิด อ่าสักนิดหน่อยละกันนะครับ แบบ สักอ่ายี่สิบตัวอะไรทำทำนองเนี้ย <laughs> โอเค ส่วนอีกครึ่งนึงเดี๋ยวผมว่าจะหาตัวของ อ่าลุยเจิดหรือไม่ก็ของ roxy นะครับ ผมกะว่าจะแบ่ง สักหน่อยเนาะ อืม ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวของ ไอ ดี สอง ก็ค่อนข้างจะ พอจะอ่าเล่นสนุกแล้วนะครับ <laughs> แต่ก็ถ้าได้มาก็ดีครับ โอ้โห ลีโอนาร์ดตอไม้อือหือ อ่าโอเคก็เอามาหน่อยก็ดีนะ ตัวของรูเดียส ก็จะเอามา combo ด้วยกันนะ อ่ะ นางเอกมาแล้วก็ต้อง พระเอกมาด้วย <laughs> คำเก่าคำเดิมจากคลิปที่แล้วจะมาไหม ในตัวของคลิปนี้ มาไหมพระเอกมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ โอ้โหประธาน ประธานเป็นพระเอกไม่เอานะให้ตาย โอ้ นางเอกมาแล้วก็ต้องพระเอกมา เร็วๆใช้คอนเซปต์เดิมแล้วเนี่ย <laughs> จะมาหรือเปล่า ลูดี้โอ้รถเลื่อนหิมะเอ้ย ของแซลลี่อ้าย ก็สวยงามเฉยๆนะครับ ใช้งานไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ โอเคมา ตัวรอบถัดไป จะได้หรือเปล่า ก็ โอ้โห ก็ไม่ได้ <laughs> โอเค มาเปิด อ่ารอบสุดท้ายนะครับ เอา เอาเน็ตเป็นไรเนี่ย ฮัลโหล มา เดี๋ยวขอเปิดรอบสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเหลือไว้ อ่า ยี่สิบตัวนะครับ อ่า มา จะได้ไหม จะได้หรือเปล่า มาหน่อยนะ เอ้ย โอ้ ไม่มา <laughs> ลูดี้ไม่มาว่ะ จบแม่งโคตรสวยเลย <laughs> โอ้ ได้กบดำเจ็ดดาว โอ้โห อ่ะ โอเค เปิดไม่ได้ก็ช่างมันนะคะ เดี๋ยวค่อยรอไปลุ้นลุยเจิดแล้วก็ roxy ก็แล้วกันนะครับ ตัวของอ่า ไอ ดี สอง เนาะ ไอ ดี อื่นก็น่าจะอ่าไม่ได้เปิด <laughs> เพราะว่าอาจจะเปิดตัวของรอบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค มา ไอ ดี สอง เรามาตี PVP สักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะให้ดูว่ามันอ่าค่อนข้างจะเล่นสนุกนะฮะถ้าเปิดได้มานะ เราก็ต้องเลือกทีมศัตรูสักหน่อยนะ มีธาตุไม้เยอะๆนะฮะเออเราก็จะสู้เลยนะครับ อ่ะ ทีมนี้ตัวแม็กเยอะไปหน่อย อ่ะ โอเค ตัวนี้เอ่อน้อย ทีมนี้น้อยนะครับ แต่ว่าเอ่อเลเวลยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคมาพอจะสู้ได้นะครับ ถึงแม้เขาจะมีดาวินชีก็ตามเถอะ แต่เราก็มีเหมือนกันอ่ะ ดาวินชีอ่ะ เอาสิ เราก็จะก๊อปบราวมายากลมา แล้วก็ตัวของโคนี่เอ่อพนันด้วยเนาะ น่าเห็นไหม เราก๊อปได้แล้วเห็นปะ <laughs> ทำไปเล่นไป เราก็มีเหมือนกันนะ ตัวของเอ่อโคนี่นักพนัน <laughs> เราใช้เพียงแค่ดาวิชีก๊อปเอา <laughs> โอเค มา แล้วก็เออเอาตัวบินไปสักหน่อยนะครับ กดป้อมฝั่งศัตรูเขานะครับ อ่า ดาวิชีก็ก๊อปไป เอ้ย มีเบลมาช่วยนะครับ reset skill จะ reset ได้ไหม อ่า ส่วน ส่วนเอลิสนะครับ ก็นี่เห็นไหม พวกธาตุไม้นะครับ หรือพวก หรือพวกโตที่มันแบบ อ่า ติดสถานะง่ายเนี่ย มันก็แบบกลับไปด้านหลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันกดป้อมเราได้อันนี้จัง โอเค พัดไปแข็ง แข็งหน้าป้อม โอเค แหมลิ้นจะพันละ <laughs> มา ผมคิดว่ารอบถัดไปเนี่ยผมอาจจะปั้น Goblin Slayer ก็ได้นะ ถ้าผมเปิดเอ่อตัวของโหด ตัวของแบบโหดๆในรอบถัดไป ถ้าผมเปิดไม่ได้เนี่ย น่าจะได้ปั้นกอบลินนะ ไอ ดี สอง เออ เดี๋ยวกบก็ต้องหาด้วยเนาะ กอบลินเนี่ยผมว่ามันถึกอยู่นะ ถึกมากอยู่นะ แล้วก็น่าจะใช้งานได้ดีอ่ะ ถ้ามีเกียร์โหดๆให้มันเนี่ย ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ โอเคชนะแล้ว โอเค ซึ่งมันมีความสามารถ hyper ที่แบบ โอ้โห เฮือกสุดท้ายเนาะ คือแบบมันไม่ยอมตายอ่ะ <laughs> คือมันแบบสุดยอดมากอ่ะ ผมชอบมันแบบชนหน้าๆ แล้วก็แบบถึก ถึกๆไปเลยอ่ะ เออ ไปยืนขวางอะไรทำนองเนี้ย อ่า ไหนดูดิ ทีมนี้มีเมลิโอดัสเนาะที่ อ่า เต็ม max อืม บอสเค ร้อยยี่สิบ มา เดี๋ยวลองสู้ดู ที่จริงถ้าเจอธาตุไม้แบบเกือบเอ่อจะ max เนี่ย ผมจะไม่ค่อยแบบอยากจะสู้เท่าไหร่เนาะ ไอ ดี สองเนี่ย เพราะว่าตัวของเอ่อธาตุไม้ยัง อ่าไม่มีแบบ damage เจ๋งๆอ่ะ เออธาตุไม้เรายังไม่มี damage เจ๋งๆ เรามีแค่ตอนนี้เอ่อมีป่วน แล้วก็มี damage นิดนึงก็คือตัวของเอลิสนะครับ เป็นธาตุไฟเนาะ ก็พอจะจัดการไม้ได้ เออเน็ตเป็นไรเนี่ย ฮัลโหล เน็ตช้านิดหน่อยเนาะ ขออภัยด้วย <laughs> เออ ก็ถ้า อยากได้ธาตุไม้เนี่ย ก็น่าจะขอแบบโหดๆไปเลยอะว่าเน็ตเป็นไรวะ เอ้ย รอนานแล้วนะ เน็ตเอ๋ยเน็ตค่า รู้สึกว่าเน็ตใกล้จะเอ่อหมดหรือเปล่า <laughs> เออ เดี๋ยวเราต้องไปเติมแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เน็ตจ้าเน็ตไปไหนแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้ว ถ้าธาตุไม้เนี่ยผมอยากได้แบบจะใช้ได้แบบยาวๆเนาะ ก็เหมือนกับ คู่ของเอลิสแล้วก็รูเดียสนี่แหละ คือแบบความสามารถ hyper มัน เอ่อใช้ได้แบบ combo แบบโหดมากอะไรเงี้ย ป่วนศัตรูเขานะครับ เออ อยากจะแบบ เน้นความสามารถ hyper ด้วย <laughs> เนาะ อ่า นี่เอลิส ก๊อปปี้ เอาก๊อปปี้ไม่ได้โดนยิงกระเด็นก่อน เอ้ยฝั่งเขาแม่ง โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวบินไปต่อฝั่งเขาได้ไหม <laughs> มา ชึบ เอลิส ช่วยเอาเมลิโอดัสออกไปหน่อย เฮ้ย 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 ใช้ skill หน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ กระเด็นไป นี่ <laughs> เออ ulti เอ้ย ไม่ใช่ skill ulti ที่อะไร skill โห พูดผิด พูดผิด ช่วงนี้ก็เล่น อาร์ วี บ่อยเนาะ อ่า แต่ก็ไม่ได้ทำ คลิปหรอกนะครับ เพราะว่ามันกระตุกนะครับ เวลามันอัด วิดีโอไปด้วย อัดหน้าจอไปด้วยเนาะ อ่ะ แต่ว่าพอเป็น LINE Rangers ก็ เออ ก็กระตุกเหมือนกันนะ แต่ว่า มันพอจะ อ่า เล่นได้นะครับ อืม แต่ว่าถ้าเป็น อาร์ วี มันเล่นไม่ได้เลย โอ้โห โดนแช่แข็ง นี่ เอามาตะไปนะครับ เดี๋ยวเราเน้น Copy แล้วก็เอาเมลิโอดัสไปด้านหลัง โอเค เห็นไหม เมลิโอดัสเนี่ยไปด้านหลัง แล้วก็บางตัวนี่ก็ตายแล้วฟื้นนะ เออ ทำไปเล่นไป เอลิสนี่โหดอยู่นะ เออ โอ้โห เปลี่ยนร่างเต็มเลย <laughs> เจมมืดผมเนี่ยก็บางครั้งก็ติดดี บางครั้งก็ติดไม่ดีนะ โอเค พัดพายุไป อัดป้อมเลยเนาะ นี่ยิง อาร์ พี จี ไป ขีปนาวุธ อ่า โอเค ป้อมแตกนี่นะครับ โอ้โห เมลิโอดัส ฟื้นมา <laughs> ผมว่า น่าจะยากนะ อืม ตัวแบบเหมือนเมลิโอดัสเนี่ย น่าจะมีแบบยากนะ <laughs> ที่มันแบบจะใช้ได้แบบยาวๆ แล้วติดแม่นทุกธาตุเนี่ย อืม ถ้าได้มาน่าจะดี <laughs> โหดีหมดแหละเนาะอืม เอ่อ ทีมนี้มีบอสเคแม็กเราลองเล่นดูไหม เออธาตุไม้มันก็เยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะ มา เยอะหรือเปล่าไม่รู้แหละ ลองดูแล้วกัน อ่า ไอดีสองเรามาเล่นตี PVP แล้วกันเนาะ เออ เราเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรามาเล่นให้ดูแล้วกันนะว่า เออมีตัวของเอ่อ damage ไม่ใช่ไม่ไม่เชิงแบบ damage จ๋าๆหรอกก็เป็นแบบตัวโหดพอจะมา combo อะไรได้บ้างเนี่ย มาแบบเสริมทีเนี่ยมันจะใช้ได้อะไรยังไงเนาะใช้ได้ดีหรือเปล่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย ฝั่งเขามีตัวบินด้วยเหรอ <laughs> ผม ผมลืมมองเห็นนะ โอ้ไม่ไม่นะ น่าจะแตกอะ่ะ โอ้โห โอ้ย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 มึงฉีดแรงไปไปเปล่า อ่ะแช่แข็งไป โอเคฮิมาโมริมาช่วย อ่ะ ปอมผมจะแตกก่อนไหม <laughs> มา ยื้อๆดูครับผมตวตัวบินผมจะสู้ได้ไหม ส่วนเอลิสก็ช่วยผลักกระเด็นศัตรูไปด้านหลังแล้วกัน โอเคกดรักษาป้อมไป อ่ะ เจมม่วง โอ้โห ก็เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างหน่อยดิ โอ้ไม่นะ ป้อมแตก โอ้โห โอ้ตัวบินเขาโหดมากเลยว่ะ เขาใส่เกียร์อะไรวะ จะได้ใส่ตามเขา โอเค ไหนดูดิ เอ่อ ทีมนี้ผมลืมมองแล้วมันมีตัวบินด้วย ขอโทษนะครับ อืม ไหนดูดิ อ๋อ โอเค เป็นเกียร์คาถา อันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนตามเขาแล้วกัน เออ เพราะว่ามันแบบใช้งานได้ดีเนาะ มันตีแบบ โอ้โห จวดจวดมาก โอเคค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมนะ ก็ขอหนึ่งไลค์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ